รูปเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นภาพชัดเจนดี น้ำมันดิบอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติพอเรากลั่นน้ำมันดิบเข้าโรงกลั่นแล้วก็ได้เป็นเชื้อเพลิงออกมาก็เป็นน้ำมันดีเซลเบนซินเราเรียกเชื้อเพลิงปรุงแต่งมันถูกปรุงแต่งจริงๆนะแหมแปลตรงตัวมากเลยนะคะภาษาไทยเนี่ยนะคะเพราะน้ำมันเบนซินเนี่ยไม่ใช่ว่าผ่านจากโรงกลั่นแล้วแล้วได้เบนซินแล้วก็เติมรถเราเลยไม่ใช่นะคะ น้ำมันเบนซินจะถูกมาปรับคุณภาพอีกทีเติมสารเติมแต่งเข้าไปไม่ต่ำกว่า 20-30 ตัวนะคะดีเซลก็เหมือนกันเพื่อปรับคุณภาพให้เหมาะกับเครื่องยนต์อันนี้คือความหมายของเชื้อเพลิงปรุงแต่งต่อไปเป็นเชื้อเพลิงสังเคราะห์ เชื้อเพลิงสังเคราะห์ synthetic fuel ก็อย่างเช่นเมทานอลอย่างที่อาจารย์บอกนะคะตัวเมทานอลเองสังเคราะห์มาจากไฮโดรเจนกับคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยคิดไม่ถึงละสิเราได้ไฮโดรเจนนะคะมาเราได้คาร์บอนมอนอกไซด์ที่เป็นแก๊สพิษเนี่ยนะคะคาร์บอนมอนอกไซด์เราสามารถที่จะแยกออกมาแล้วก็สังเคราะห์เป็นเมทานอลได้นะคะ อันนั้นตัวอย่างของเชื้อเพลิงสังเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นอะไรอีกนิวเคลียร์ก็ถือเป็นสังเคราะห์ถูกไหมคะนะคะสังเคราะห์ไฮโดรเจนก็เป็นถือเป็นสังเคราะห์เพราะฉะนั้นทำให้เราได้แหล่งที่กำเนิดใหม่และแตกต่างนะเสริมเข้าไปกับตัว fossil fuel ซึ่งเรามีปัญหาอยู่ผลงานทั้งหมดมันได้มาจากการคิดค้นงานวิจัยและก็ประดิษฐกรรมทั้งหลายนะคะที่ รุ่นเก่าๆทำมาและรุ่นปัจจุบันก็ทำต่อและรุ่นในอนาคตเองก็จะทำต่อให้ได้นะคะเพราะว่าวิกฤตการณ์น้ำมันแพงนะคะทั้งหลายนะคะและวิกฤตการณ์ของการขาดแคลนพลังงานเนี่ยนะคะยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นที่จะต้องคิดค้นคว้าให้ได้พลังงานออกมาใช้งานไม่งั้นเราจะอยู่ใน อีกหน่อยนะคะเราอาจจะต้องเปิดไฟช่วง ให้เปิดไฟตอนตะวันตกดินตะวันตกดินเท่าไหร่ดีทุ่มถึง4 ทุ่มนะที่เหลือจะต้องงดใช้พลังงานอย่างเงี้ยนะคะประมาณอย่างนั้นนะคะซึ่งยุโรปเหนือเองหรือบางที่นะคะของยุโรปเองก็ตั้งกฎนะคะบางประเทศนะคะ ก็ถ้าประมาณสัก4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วก็ห้ามเปิดฮีเตอร์เพราะประหยัดพลังงานนะคะแล้วกฎอีกอันที่เขาจะใช้ก็คือสังเกตว่ามีเมืองไทยกับเอเชียเท่านั้นนะคะที่เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ shopping center อะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพราะพวกนี้ใช้พลังงานไฟฟ้ามหาศาลเลยนะคะ เพราะว่ายุโรปบางที่ยกเว้นผับบางผับแค่นั้นเองนะคะสถานบันเทิงแต่ว่าเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นบางที่เปิดแค่ อย่างดีก็คือครึ่งเช้าวันเสาร์วันที่ปิดหมด นึกสภาพตอนอาจารย์อยู่อังกฤษนะคะเสาร์มาเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าแทนที่จะได้พักผ่อนนะคะตะลีตะเหลือกไปซื้อของเพราะจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีสิทธิ์ซื้อเลยเพราะว่า พวกซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ปิดประมาณ5โมงเย็นนะคะ6โมงเย็นซึ่งเราก็ไม่เลิกจากมหาลัยเลยนะคะงั้นวันเสาร์แต่ละคนก็ออกไปซื้อครึ่งวันนะคะบางที่ก็ อลุ่มอล่วยหน่อยบางเมืองก็ถึงอะไรตอนเย็นวันเสาร์แต่วันอาทิตย์นี่ปิดแน่นอนนะคะปิดหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นเกลื่อนกลาดเหมือนบ้านเราแน่นอนนะคะ <laughs> ประมาณอย่างนั้นนะคะโอเคนะคะนี่คือมาตรการประหยัดพลังงานของเขาซึ่งเขาใช้ซึ่งแตกต่างจากบ้านเราอยู่บ้านเรามีความสุขที่สุดใช่ไหมคะนะคะเวลาไหนจะนะคะตีหนึ่งก็เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นได้นะคะประมาณอย่างนั้นนะคะ เรื่องของวิกฤตการณ์น้ำมันแพงตรงนี้นะคะทำให้เราต้องหาแหล่งพลังงานทดแทนนะคะซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนมากจริงๆเลยนะคะของทุกประเทศเลยที่จะต้องมาทดแทนอยู่ตรงนี้นะคะเพราะราคาน้ำมันแพงที่เราใช้ถูกๆบ้านเราอยู่เราคงได้ยินข่าวเพราะว่ารัฐบาลอั้นไว้นะคะ ต้องใช้คำนี้เลยอั้นไว้จริงๆนะคะต่อไปดีเซลขึ้นแน่นอนค่ะไต่ต่อไต่ขึ้นไปแน่นอนอั้นไม่ไหวแล้วค่ะนะคะอย่างน้อยดีเซลต้องแตะขึ้นไป35นะคะเผลอๆจะเข้าไป40อาจารย์ก็ไม่มั่นใจนะคะประมาณอย่างนั้นนะคะต้องขึ้นแน่นอนนะคะมันอั้นไม่ไหวนะคะประมาณอย่างนั้นนะคะเอาเงินที่ไหนมาอุดก็ไม่รู้นะคะ เยอะมากเกินไปนะคะเพราะไม่ได้ปล่อยตามกลไกของตลาดนะคะ ที่ใช้นะคะ ซึ่งต่างประเทศนี้ส่วนใหญ่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเขาก็ไม่ค่อยอุดกันนะคะก็ปล่อยกลไกซึ่งการปล่อยกลไกมันก็ดีอย่างตรงที่ว่า ทำให้เราแต่ละคนคำนึงถึงตัวเองและรัดเข็มขัดนะคะมันก็กลายเป็นความเคยชินจริงๆนะเหมือนกับการแยกขยะทั้งหลายนะคะมันจะกลายเป็นความเคยชินและกลายเป็นการสร้างวินัยนะคะความรับผิดชอบของแต่ละคนนะคะมันจะสร้างได้ซึ่งเขาต้องปลูกฝังมานะคะ โอเคนะคะเราเข้าสู่นะคะหัวข้อใหญ่ของเราก็คือพลังงานทดแทนซึ่งพลังงานทดแทนที่อาจารย์จะพูดถึงเนี่ยจะพูดถึงความสำคัญของพลังงานแต่ละชนิดนะคะเพื่อจะเป็นแนวทางในการศึกษาต่อไปถ้ามีโอกาสได้ไปศึกษากันนะคะเป็นการจุดแนวประกายความคิดประแกวอาจารย์รีบพูดมากเลยลืมนะคะ ประกายความคิดนะให้มาชั่วโมง15นาทีอาจารย์มึนตึบเวลาเตรียมการสอนนะคะเราต้องปรับทุกอันนะคะประกายความคิดนะคะทำไงให้เด็กได้ concept ไปเลยนะคะ พลังงานทดแทนซึ่งอาจารย์พยายามบอกแล้วว่าได้จากธรรมชาติและได้จากพลังงานสังเคราะห์ถูกไหมคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญของพลังงานทดแทนว่าเราได้มาจากพลังงานธรรมชาติกับพลังงานสังเคราะห์นะคะอันนี้เป็นล่าสุดเลยที่ได้มานะสถานการณ์การใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยอย่างที่บอกว่าอาจารย์ปรับปรุง PowerPoint นี้สิ้นเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะคะจะเห็นว่านะคะสีส้มๆตรงนี้นะคะบ้านเราเลยนะคะ 70% เห็นไหมคะเราผลิตกระแสไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ยกเว้นภาคเหนือนะคะตรงนี้นะคะ เราเอามาจากแก๊สธรรมชาติจากอ่าวไทยทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งอ่าวไทยเราปริมาณสำรองอาจารย์ไม่มั่นใจว่ามันจะถึง10ปีไหมเนี่ยนะคะ เขาไม่กล้าบอกข้อมูลชัดเจนเราเท่าไหร่นะคะว่าจะถึง10ปีไหมอย่าลืมว่านอกจากใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าในอ่าวไทยแล้วเราจะต้องป้อนให้ระยองอีกนะคะซึ่งเป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะคะต้องแยกแก๊สธรรมชาติเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นสารตั้งต้นนะคะแก๊สธรรมชาติที่เราใส่กันเสื้อผ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะได้มาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีทั้งนั้นพลาสติกอะไรสารพัดอย่างมือถือนะคะได้มาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีทั้งนั้นต้องเป็นวัตถุดิบป้อนในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีด้วย งั้นปริมาณสำรองเราเหลือรัฐบาลก็วางแผนไปซื้อจากพม่า นะคะซึ่งนานแล้วเรื่องซื้อจากพม่านะคะมาเลเซียนี้เราซื้อไปไม่รอดเพราะว่าเจอ NGO นะคะวางท่อขึ้นมาไม่ได้นะคะบอกทำลายทะเลแถวนั้นนะคะ 70% ค่าเสียหายนะคะบ้านเราที่เหลือกระแสฟ้าที่ผลิตนะคะอันนี้ก็คือถ่านหินนะคะลิกไนท์นะคะก็คือ ทางภาคเหนือเรานี่เองนะคะ โรงใหญ่ที่สุดของเรานะคะในลิกไนท์ก็คือภาคเหนือประมาณ 20% นอกจากนั้นก็ต่อแตะมีก็พลังงานน้ำไฮโดรตรงนี้คือพลังงานจากเขื่อนนะคะไม่ใช่ไฮโดรเจนนะคะพลังงานจากเขื่อนประมาณ 5% นะคะนอกจากนั้น 2% ก็พลังงานสั่งนำเข้าทั้งหลายนะคะนำเข้าทั้งหลายแล้วก็ 1.5% ก็พลังงานจากอื่นๆอย่างเช่นพลังงานจากลมพลังงานจากพลังงานทดแทนอะไรเนี่ยซึ่งน้อยมากจริงๆแล้วเราต้องเปลี่ยนรูปนี้ให้ได้นะคะเปลี่ยนสัดส่วนรูปนี้ให้ได้ไม่งั้นเราไปไม่รอดต่อไปอนาคตเราจะอาจจะฝากไว้ที่พม่านะคะเพราะว่าเราต้องสั่งแก๊สธรรมชาติจากพม่าถ้าอ่าวไทยเราหมดนะเราทำไงนะคะ ถ้าเรายังอาศัยแก๊สธรรมชาติอยู่โรงผลิตนะคะไม่ว่าจะท่าขนอมทั้งหลายท่าขนอมก็สงขลานะคะไม่ว่าจะขึ้นตรงชายฝั่งนะคะระยองทั้งหลายถ้าเรายังอาศัยตรงนี้อยู่เนี่ย เราจะต้องไปฝากชีวิตกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายนะคะในเรื่องของพลังงาน นะคะ ตรงนี้คือความสำคัญเห็นชัดเจนเลยนะคะเห็นชัดเจนนะคะเรายังมีถ่านหินเนี่ยเราสามารถขยายได้แต่เราเจอปัญหาเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้แล้วก็เรื่องของการต่อต้าน โรงไฟฟ้าถ่านหินแน่นอนเวลาคนฟังแล้วโอ้กลัวจังเลยอาจารย์นะคะมลภาวะเพราะแม่เมาะสร้างประวัติที่ไม่สวยหรูไว้ให้เรานะคะเรื่องของนะคะเรื่องเห็นไหมแม่เมาะพยายามโหมโฆษณานะคะมีเด็กออกมาวิ่งน่ารักเจียวนะคะจับกบจับอะไรก็ไม่รู้นะคะในทีวีจำได้ไหมคะนะคะโรงไฟฟ้าแม่เมาะอะค่ะซึ่งเห็นว่าอากาศเขาดีอะไรเขาดีเนี่ยเขาสร้างภาพขึ้นมาด้วยคนจะเห็นป้ายไทยนะคะป้ายเขานะคะ พยายามนะคะพยายามแต่ว่าดันไปไม่ไหวเรื่องของเปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินอันใหม่ไม่เปิดนะยังไม่เปิดกระทั่งเดี๋ยวนี้ไปอีสานอีสานก็ไล่นะคะไปประจวบประจวบก็ไล่นะไม่เป็นปัญหาทางเหนือเหนือก็ไม่ยอมอีกนะคะไม่รู้จะยังไงโอเคเป็น อ่ะ นะเด็กรุ่นนี้คงได้เห็นนะคงยุ่งวุ่นวายพอสมควรเรามาดูอันแรกเลยนะคะพลังงานหมุนเวียนจากชีวมวลนะคะพลังงานหมุนเวียนจากชีวมวลนะคะชีวมวลทำไมมันเป็นพลังงานได้นะคะเนื่องจากมันประกอบด้วยนะคะพวกธาตุหลักที่ให้พลังงานธาตุหลักที่ให้พลังงานก็คือคาร์บอนกับไฮโดรเจนธาตุหลักเลยนะคะที่ให้พลังงานนะคะแต่ที่อาจารย์เขียนตรงนี้ว่าธาตุหลักในชีวมวลคือคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนอันนี้คือ3ตัวที่ธาตุหลักแต่ว่าธาตุหลักที่ให้พลังงานนะคะก็คือคาร์บอนกับไฮโดรเจนออกซิเจนไม่ให้พลังงานนะอาจารย์บอกได้เลยนะคะแล้วมันก็ประกอบด้วยโลหะอื่นๆธาตุอื่นๆอย่างเช่นไนโตรเจนซัลเฟอร์ทองแดงทั้งหลายนะคะซึ่งพวกนี้ก็มีองค์ประกอบอยู่เล็กน้อยที่เจือปนซึ่งเราก็ไม่อยากให้เจือปนเท่าไหร่เดี๋ยวมันมีปัญหานะคะกับสิ่งแวดล้อมเราการที่พลังงานชีวมวลมีพลังงานสะสมอยู่ในตัวเองนั่นก็คือมีคาร์บอนกับไฮโดรเจนยิ่งมีเยอะยิ่งดีค่ะนะคะคาร์บอนไฮโดรเจนนี่นะคะพอเราเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างได้อย่าลืมว่าปิโตรเลียมที่เราใช้อยู่ก็คือองค์ประกอบของคาร์บอนกับไฮโดรเจนถูกไหมคะแก๊สธรรมชาติก็คือคาร์บอนกับไฮโดรเจนเราเลียนแบบกันอย่างนี้นะคะ ซึ่งชีวมวลที่มาใช้งานนะคะแม้แต่ภาคเหนือเองที่เราใช้ก็มีขี้เลื่อยซังข้าวโพดเศษไม้บางครั้งเขาก็พยายามผสมกับพวกถ่านหินนะคะเพื่อจะลดปริมาณของการใช้ถ่านหินลงเอาชีวมวลมาผสมกับถ่านหินนะคะอันนี้คือการใช้งานอย่างขี้เลื่อยซังข้าวโพดเศษไม้อะไรพวกนี้นะคะเขาก็ใช้อย่างเช่นว่าใช้โดยตรงอย่างเงี้ยเผาเข้าไปในนะคะเข้าไปในเตาเผาเลยหรือว่าเผาเข้าไปในถ้าศัพท์ทางด้านอาจารย์ก็คือหม้อ boiler ค่ะเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงงานหรือผลิตความร้อนนะคะในโรงงานนะคะ แหล่งที่มาของชีวมวลนะคะที่อาจารย์สรุปให้ส่วนใหญ่ก็จะมีของเสียจากภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรมเราสามารถใช้ได้หมดนะคะอย่างเช่นของเสียจากการแปรรูปทางการเกษตรฟางข้าวชางอ้อยเนี่ยอันนี้เขาก็เอาไปอัดก้อนบ้างหรือว่าเอาไปย่อยบ้างหรือเอาไปป้อนโดยตรงบ้างนะคะอันนี้ซังข้าวโพดนะก็สามารถใช้ได้นะคะของเสียประเภทพลาสติกแต่พลาสติกมีปัญหาก็คือมลภาวะสูงนะคะเรื่องของของเสียประเภทพลาสติกนะคะ คุณจะต้องคุมเรื่องของมลภาวะให้ได้เลยนะคะไม่งั้นมันไม่แค่ SOx กับ NOx มันไม่มาคุมนะคะมันมีตัวอื่นด้วยนะคะที่เป็นสารที่ทำให้เราเกิดโรคต่างๆนานานะคะนอกจากนั้นก็มีกากตะกอนจากโรงบำบัดน้ำเสียอุตสาหกรรมอย่างเช่นปตท.เขาก็ใช้นะคะในโรงกลั่นของเขาเนี่ยค่ะเขาก็เอากากตะกอนเนี่ยกลับมาใช้ใหม่นะคะเป็นเรื่องของชีวมวลชนิดหนึ่งนะคะของเสียจากแหล่งชุมชนอย่างเช่นขยะชุมชนที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้นะคะกากตะกอนจากระบบน้ำเสียชุมชนอันนี้กากตะกอนจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมแต่ละประเภทเนี่ยจะมีกากตะกอนที่มีสมบัติไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับต้นกำเนิดของมันอย่างเช่นว่าโรงงานอุตสาหกรรมผลิตปุ๋ยเงี้ยอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูกับโรงงานอุตสาหกรรมผลิตกรดอะซิติกนึกภาพออกไหมคะเพราะฉะนั้นความแตกต่างนี้มันต่างกันแล้วปุ๋ยก็คือ NPK อะไรทั้งหลายนะคะ แล้วจากน้ำเสียชุมชนอย่างเช่นเชียงใหม่ของมช.นะคะ ทั้งหมดของมช.ที่เราใช้กันเนี่ยก็วิ่งไปรวมกันบำบัดอยู่ที่ตรงมุมสวนดอกอันนี้ค่ะตัวอย่างของกากตะกอนนะคะจากระบบน้ำเสียชุมชน แต่ว่าของมช.ที่ออกมาเนี่ยรู้สึกชาวบ้านจะเอาไปถมที่นะคะเอามาเราไม่ได้เอามาใช้เป็นพลังงานนะคะของเสียจากมูลสัตว์นะคะทั้งหลายอันนี้เรารู้จักกันแล้วนะคะซึ่งจะเห็นว่ามันมีความหลากหลายของชีวมวลอยู่เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ใช้ในการแปรรูปชีวมวลเนี่ยนะคะก็จะมีความสำคัญมากนะคะแล้วเพื่อที่จะปรับคุณภาพให้มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นเทคโนโลยีหลักก็นะคะก็คือทางด้านชีวเคมีนะคะก็คือ biochemical conversion process นะ ยกตัวอย่างอย่างง่ายนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีนี้ก็อย่างเช่นทำไบโอแก๊สนึกภาพออกไหมคะไบโอแก๊สไบโอแก๊สคือแก๊สมีเทนที่เราเรียนกันตอนมัธยมนะคะอันนี้ก็คืออาศัยการหมักนะคะทำไบโอแก๊สนะคะอีกอันหนึ่งก็คือกระบวนการเปลี่ยนองค์ประกอบนะคะโดยใช้พลังงานความร้อนพูดง่ายๆก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างง่ายๆอย่างเช่นว่าเตาเผาขยะอันนี้ค่ะใช้พลังงานความร้อนนะคะเราเรียกว่า thermal chemical conversion process นะคะเตาเผาขยะนี่คือใช้ความร้อนโดยตรงเลยการหมักใช้ทางชีวเคมีต้องมีจุลินทรีย์ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปร่วมด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็สามารถที่จะแปรรูปพวกนี้พวกขยะหรือพวกเศษอะไรทั้งหลายนะคะเอามาเป็นพลังงานได้นะคะ ค่ะอันนี้แผนผังเนี้ยนะคะแผนผังนะคะซึ่งน่าจะอยู่ในสื่อเราหรือเปล่าแผนผังไม่มีนะโอเคนะคะจะเป็นแผนผังอย่างง่ายที่อาจารย์ให้ดูว่าโอเคความหมายที่เทคโนโลยีหลักที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่ามันมีเป็นทางด้านชีวเคมีนะภาษาไทยนะคะเป็นทางด้านความร้อนนะคะ process เนี่ยยกตัวอย่างอย่างง่ายๆว่าถ้าเรามี biomass ชีวมวลภาษาอังกฤษเรียกว่า biomass นะคะเข้ามาชีวมวลตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะใช้เทคโนโลยีไหนดีนะใช่ไหมคะเพราะเทคโนโลยีฝั่งด้านนี้ biology ทางด้านชีวเคมียกตัวอย่างนะคะการหมักนะคะใช้ biochemical conversion ก็ได้เมทานอลเอทานอลออกมาอันนี้คือฝั่งของการตัดสินใจอย่างนี้หรือเราแค่มาย่อยเฉยๆแล้วก็อาศัยอะไรก็แล้วแต่จุลินทรีย์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแป้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำเป็นกระดาษไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำชีวมวลมาใช้ประโยชน์ได้นะคะส่วนทางฝั่งของ thermal conversion ความหมายเป็นยังไงเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าใช้ความร้อนนะคะซึ่งเขาจะเรียกคำว่า thermal chemical conversion ใช้ความร้อนเข้าไปนะคะอย่างเช่นว่าเตาเผาขยะ คุณก็ได้แก๊สร้อนออกมาถ้าเป็นเตาเผาขยะนะคะเป็นแก๊สร้อนแล้วก็เท่าออกมาซึ่งแก๊สร้อนนะก็จะไปต้มน้ำพูดง่ายๆแล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าทีนี้คำว่า thermal chemical conversion มันไม่ได้หมายความถึงเตาเผาขยะเตาเผาขยะเทคโนโลยีที่ใช้คือเราเรียกว่าการเผาไหม้เราเรียนมาแล้วคือ combustion นะคะคือ combustion อย่างเดียวนะคะเตาเผาขยะแต่ว่าเทคโนโลยีของ thermal chemical conversion มีทั้งเทคโนโลยีของเขาเรียกว่า Gasification ที่จะได้ไฮโดรเจน หรือว่า pyrolysis อะไรเงี้ยพวกเราไม่ค่อยคุ้นพวกนี้เท่าไหร่ ซึ่งเทคโนโลยีพวกนั้นสรุปง่ายๆ สามารถที่จะได้เชื้อเพลิงทั้งสถานะแก๊สนะคะ เรามีนะคะสถานะแก๊ส สถานะของเหลว เราเรียก bio oil นะคะหรือสถานะของแข็งเราเรียกถ่านชา ชานี่ภาษาไทยเราเรียกถ่านชานะคะ ซึ่งถ่านชามีประโยชน์ยังไงก็คือว่า เอาให้เห็นภาพง่ายๆก็คือมันเหมือนลิกไนท์เนี่ยค่ะ เหมือนถ่านหินอะไรเพราะมีคาร์บอนสูงนะคะเขาก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ใช่ไหมคะในกรณีอย่างนี้ ก็อันนี้คือเทคโนโลยีของทางด้าน thermal นะคะ process นะคะ อาจารย์ทำทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมของ biomass ที่เข้ามาอย่างที่บอก อย่างทางด้าน biological process อาจารย์ก็ร่วมมือกับชีวะนะคะภาควิชาชีวะนะคะ thermal process นี้ก็ร่วมมือกับทางด้านวิศวะอะไรเงี้ยคณะวิศวะนะคะโอเคนะคะ การนำชีวมวลมาใช้เป็นแหล่งพลังงานนะคะ ก็เราสามารถทำได้อยู่ 2 ประเด็นใหญ่ๆนะคะ เหมือนกับที่อาจารย์พูดตอนนี้ไปเร็วนิดนึงเพราะอธิบายความหมายไปเยอะแล้วนะคะ ก็คือ direct combustion direct combustion ก็คือเข้าเตาไปเลยนะเผานะอย่างเช่นการใช้แกลบชันอ้อยเป็นเชื้อเพลิงในหม้อทำไอน้ำก็คือ boiler ที่อาจารย์บอกนะคะ boiler นี่แทบทุกวงการอุตสาหกรรมต้องมีแม้กระทั่งโรงแรมขนาดเล็กเลยต้องมี boiler นะคะ พวกเราไม่ค่อยคุ้นกัน แต่ถ้าเป็นเมืองนอกบ้านบางหลังต้องมี boiler เพื่อทำน้ำร้อนอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อทำความร้อนที่ให้ความอบอุ่นในบ้านอะไรเงี้ยนะคะ หรือการใช้ยางพาราซังข้าวโพดให้ความร้อนในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งปกติแล้วการเผาไหม้หรือว่า combustion ตรงนี้เป็นการหมุนเวียนธาตุคาร์บอนให้เป็นพลังงานนะคะ ถ้าการหมุนเวียนที่ต่อเนื่องแล้วก็มีสมดุลเหมือนเท่าที่เราเรียนบทก่อนหน้านี้ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องของภาวะโลกร้อนขึ้น แต่ว่าปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเจอนะคะ นั่นก็คือพอเรามีชีวมวลปุ๊บ หรือว่าเรามีพลังงานปุ๊บ เรามาใช้งาน อันนี้คือหน้าตาของเตาผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ แล้วเรานะคะใช้งานปุ๊บเนี่ยนะคะแล้วแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมในแต่ละที่นะคะไม่ใช่เฉพาะผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรม เราผลิตอันนี้เยอะใช่ไหมเราเรียนมาแล้วนะคะ เราผลิตนี่ก้อนโตเลย CO2 ซึ่ง CO2 แล้วนะคะ ซึ่ง CO2 แล้วเนี่ยนะคะโทษทีอาจารย์ปิดไปเลยดีกว่ามือถืออาจารย์ลืมนะคะปกติอาจารย์จะปิด ค่ะนะคะ ซึ่งในการใช้งานแล้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนมันมีสมดุลอย่างที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะพืชสามารถที่จะใช้ CO2 ในการสังเคราะห์แสงโฟโตซินธีซิสของพืชนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเบ้มันก็เลยเกิดภาวะโลกร้อน นะคะในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทและการผลิตไฟฟ้าทุกประเภทอย่างที่อาจารย์บอกว่าใช้ชีวมวลเข้ามาป้อนเข้ามาอันนี้คือ boiler นะคะตัว boiler พอป้อนแล้วอย่างที่บอกนะคะมันก็วิ่งออกมาทางนี้ steam ก็คือไอ้น้ำที่ได้ไอ้น้ำความร้อนเป็น100 200 300นะคะมันร้อนได้ยังไงนะค มันก็ต้องได้พลังงานความร้อนที่มันถ่ายทอดออกมานึกภาพออกไหมคะจากที่เราเผาเข้ามาในเตานี้นะคะแล้วเสร็จแล้วมันก็ไปหมุนตรงกังหันตรงนี้อันนี้คือระบบของ turbine ของการกระแสไฟฟ้าแล้วเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะเขาก็ทำการตกตะกอนหรือว่าทำการกำจัด อะไรเสียนะคะขนาดอนุภาคหรืออะไรเสียแล้วก็ปล่อย CO2 หรือว่าแก๊ส เสียทั้งหลายออกจากปล่องตรงนี้อันนี้คือหน้าตาโดยคร่าวๆนะคะจะมองเห็นภาพแล้วทุกโรงงานก็ระบบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะโดย concept นะคะโดย concept ระบบจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ใช้นะคะเยอะเหมือนกันนะคะเรื่องของ biomass power plant ที่ต่างประเทศอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะที่อาจารย์เอามานะคะ อันหนึ่งก็ใช้กระบวนการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับที่เราเรียนเมื่อกี้นี้นะคะกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เด่นมากนะคะก็คือเรื่องของกระบวนการเปลี่ยนแปลงโดยความร้อนการขยายนะคะเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึง pyrolysis นะคะตัว pyrolysis ตรงนี้นะคะก็เป็นผลผลิตที่ได้เป็นถ่านของเหลวและแก๊สยกตัวอย่างกระบวนการ pyrolysis ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะก็คือ fast pyrolysis นะคะทับศัพท์เลยเพราะว่าอาจารย์ไม่รู้จะว่ายังไงคือ pyrolysis แบบค่าความร้อน heating value สูงๆไม่ใช่ อัตราการให้ความร้อนสูงๆนะคะเราจะเรียก fast pyrolysis ตรงนี้นะคะซึ่งเทคนิคของ fast pyrolysis เนี่ยเราจะได้เชื้อเพลิงเหลวออกมาเราเรียกว่า bio oil อันนี้คือตัวอย่างนะคะให้ดูหรือนะคะเราอาจจะใช้เทคนิคของ gasification เทคนิคของ gasification เนี่ยนะเราสามารถได้ไฮโดรเจน หรือแก๊สที่เป็นผลผลิตออกมาแล้วก็ไปใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนหรือใช้ในอุตสาหกรรมได้นะคะอันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะคะ กระบวนการทางเคมีนะคะทั้งหลาย chemical เข้าช่วยก็อย่างเช่นการทำไบโอดีเซล นะคะ chemical conversion อันนี้เรารู้จักกันแล้วการทำไบโอดีเซลเนี่ยก็ใช้ปฏิกิริยา transesterification เปลี่ยนน้ำมันพืชให้เป็นไบโอดีเซลนะคะซึ่งอาจารย์บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าความรู้ทางด้านนี้เนี่ยมันพัฒนาไปไกลมากเลยนะคะแล้วก็ใช้เยอะมากในปัจจุบันนะคะเราอาจจะติดอยู่ตรงที่ว่าเอาอะไรมาเป็นวัตถุดิบดีนะที่จะเพิ่มขึ้นซึ่งต้องอาศัยการพัฒนาอยู่ในตรงนี้นะคะ ใช้ transesterification นอกจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านชีวภาพนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดถึงแล้วว่าส่วนใหญ่เราจะได้สารเป็นของเหลวอย่างเช่นเอทานอลเมทานอลใช้กระบวนการหมักซึ่งกระบวนการหมักก็เรียกว่า fermentation ได้เป็นเมทานอลกับเอทานอลแล้วก็ใช้ พวกนี้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมนะคะหรือใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี หรืออาจจะใช้กระบวนการย่อยแบบไม่ใช้แบคทีเรียได้ผลผลิตเป็นแก๊สชีวภาพ นะคะที่เราเจอที่แม่เหียะของเราก็เป็นกระบวนการนี้ anaerobic digestion นะคะซึ่ง ตรงนี้นะคะเรามีความหวังนะคะเราก็เสริมกันนะคะหมายถึงว่ารัฐบาลเองก็เสริมนะคะให้ได้เอทานอลหรืออะไรเยอะขึ้นเพราะเราจะใช้ E85 กันในอนาคตนะคะซึ่งอาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นทางรอดจริงของบ้านเราไหมว่า E85 เป็นทางรอดของพลังงานไทยจริงหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะแล้วสัดส่วนคนไทยที่สามารถที่จะเปลี่ยนรถได้ให้เหมาะกับ E85 นี่มีขนาดไหนนะคะที่จะเปลี่ยนได้ก็ความผันผวนนะคะของพลังงานของบ้านเราสูงมากนะคะก็เลยแอบกะเล็กน้อยนะอย่างใส่หน้านี้นะคะเวลาไปนะคะก็คือว่าเรื่องของพลังงานบ้านเรานะคะมันขึ้นอยู่กับทิศทางการจัดการของพลังงานบ้านเราเป้าหมายไม่ชัดเจนไม่การคำนึงถึงวงการแคบมากเลยนะคะอาจจะแค่ อะไรสักอย่างในกลุ่มอะไรสักอย่างของเขานะคะประมาณอย่างนั้นนะคะหรือว่าเป็นแค่การเมืองในการหาเสียงนะคะยอมรับเลยนะบ้านเรานะคะเป็นแค่การเมืองในการหาเสียงหรือเปล่าอันนี้คือทิศทางการจัดการพลังงานของเราเนี่ยค่ะ ผันผวนอยู่กับ3อย่างนี้สูงมากเลยนะคะซึ่งพลังงานทางเลือกและพลังงานทดแทนเนี่ยนอกจาก E20 ที่กำลังตายไปนะคะเพราะว่า โดนกดแต่โดนอะไรคะอุตสาหกรรมยานยนต์ท้วงขึ้นมาทันทีเขาสร้างรถนะคะต้อนรับ E20 แต่คุณจะปิดปั๊ม E20 แล้วเขาจะเอารอดมาจากไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องคง E20 ไว้ส่วน E85 แน่นอนจะตามมาแก๊สโซฮอล์ไบโอดีเซล สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ความไม่นิ่งของรัฐบาลไทยปัญหาคอร์รัปชัน นี่สูงมากนะคะบ้านเรานะคะนโยบายไม่ต่อเนื่องนะทำให้เกิดการผันผวนมากเลยซึ่งพลังงานทางเลือกที่ใช้ไม่ใช่เฉพาะกระแสไฟฟ้าเท่านั้นไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้นเพราะว่าแน่นอนเราต้องยกเลิกแผนการผลิตนิวเคลียร์อย่างที่อาจารย์บอกด้วยเหตุผลต่างๆนะคะที่เราคุยกันมาเพราะฉะนั้น บ้านเราคงจะยากนิดนึงอาจารย์บอกได้เลยนะคะโดยเฉพาะสีแดงที่อาจารย์ใส่ตรงนี้คอร์รัปชันนะคะเรามีสูงมากเลยสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกวงการนะคะที่เรามีนะคะซึ่งตอนที่อาจารย์ไปญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเราอาจารย์ก็เล่าให้ฟังทุกรุ่นเลยเทอมที่แล้วก็เหมือนกันนะคะบอกว่ารัฐมนตรีญี่ปุ่นแค่มีข่าวว่าพัวพันกับการคอร์รัปชันอาจจะนะยังไม่ได้สอบสวนด้วยซ้ำผูกคอตายเลยค่ะนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะผูกคอตายเลยตอนนั้นอาจารย์อยู่ญี่ปุ่นอยู่ไป research ที่ญี่ปุ่นนะคะพอมีข่าวก็ฮือฮามากเลยนะคะแล้วอินโดนีเซียเอ่ยอะไรเอ่ยก็จับเข่าคุยกันกับญี่ปุ่นพวกเพื่อนอาจารย์นะคะว่าที่เมืองไทยมีคอร์รัปชันไหมอาจารย์ก็ยิ้มนะบาปเบิบเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไม่รู้จะอธิบายให้เห็นภาพยังไงเขาบอกอินโดนีเซียบอกของฉันมากกว่าเราก็บอกเออของฉันก็มากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่รู้จะให้ญี่ปุ่นเห็นภาพยังไงเพราะว่าคอร์รัปชันเขาน้อยมากประเทศมหาอำนาจทั้งหลายนะส่วนใหญ่คอร์รัปชันน้อยโดยเฉพาะสแกนดิเนเวียญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้ารัฐมนตรีคุณแค่นี้มีข่าวนะคะว่าพัวพันกับคอร์รัปชันผู้ผูกคอตายรัฐบาลบ้านฉันนะผูกคอตายยกครม.เลยเนี่ย <laughs> มองภาพอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงนะคะรัฐบาลว่าฉันผูกคอตายทั้งครม.เลยเขาก็หัวเราะกากเลยเห็นแล้วเห็นภาพแล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงมันจริงนะมันจริงจริงๆนะคะนะเรื่องของไบโอดีเซลนะคะซึ่งจะต้องพุ่งขึ้นมาถึง 30-40 บาทแน่นอนอย่างที่อาจารย์บอกนะคะซึ่งเรามารู้จักไบโอดีเซลนิดไบโอดีเซลคือการเปลี่ยนน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ทั้งหลายนะคะอาจจะผ่านกระบวนการหรือไม่ผ่านกระบวนการก็ได้นะคะตัวไบโอดีเซลเองนะคะอันนี้ง่ายนะคะอาจารย์ไปเร็วนิดนึงเพราะเราเรียนตอนมัธยมแล้วนะคะ ไบโอดีเซลนะคะที่เขาส่งเสริมก็เพราะราคาถูกนะคะช่วยพยุงราคาพืชผลนะคะลดการนำเข้าและมีข้อดีสำหรับสิ่งแวดล้อมก็คือช่วยลดมลพิษในอากาศนะคะเพราะการเผาไหม้ของไบโอดีเซลเนี่ยนะคะจะมีผลก่อมลพิษของทางอากาศนี่น้อยกว่า fossil fuel โทษค่ะน้อยกว่านะคะการปลดปล่อยแก๊สพิษทั้งหลายน้อยกว่านะคะ ไบโอดีเซลนะคะในปั๊มที่อาจารย์บอกว่าเราใช้กันในปัจจุบันนะคะในปั๊มปัจจุบันมีทั้งน้ำมันพืชโดยตรงไบโอดีเซลลูกผสมไบโอดีเซลแบบเอสเตอร์3แบบเลยนะคะซึ่ง3แบบเนี่ยนะคะความหมายมันเป็นยังไงเรามาดูนะจากน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์นะคะจากน้ำมันพืชกับน้ำมันสัตว์ความหมายก็คือว่าสมมติว่าเรามีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันหมูอะไรก็ตามที่เป็นน้ำมันออกมาเนี่ยนะคะที่เป็น fatty นะคะตัวน้ำมันออกมาเนี่ยนะคะเราเอาไปใส่กับเครื่องยนต์ดีเซลเลยอาจารย์บอกอย่างนี้ไม่ใช่กลับบ้านไปที่บ้านมีเครื่องยนต์ดีเซลเทใส่ไม่ใช่นะคะมันต้องปรับเครื่องยนต์ให้เหมาะสมด้วยนะคะตัวเครื่องยนต์เนี่ยต้องเหมาะสมนะคะเอาไปใช้ได้เลยกับเครื่องยนต์ไม่ต้องผสมเติมสารเคมีอื่นๆนะคะซึ่งตรงนี้บางที่เราจะเห็นว่าเราใช้น้ำมันปาล์มใช่ไหมคะบางที่ใช้แล้วนะคะใช้กับเครื่องยนต์ได้เลยนะบางที่ใช้น้ำมันปาล์มนะคะซึ่งอันนี้เราจะเรียกว่าได้โดยตรงจากน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์มองภาพออกนะคะซึ่ง ถ้าเป็นลูกผสมเป็นยังไง ลูกผสมก็คือว่าจากที่เรามีเมื่อกี้อาจารย์บอกมีน้ำมันมะพร้าวนะคะมีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มอะไรก็ตามนะคะเรามาผสมกับน้ำมัน ปิโตรเลียม oil อะค่ะก็คืออย่างเช่นผสมกับน้ำมันก๊าซผสมกับดีเซลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ออกมานะคะเป็นน้ำมันลูกผสมนะคะอย่างเช่นว่าเขาก็ใช้กันที่ประจวบคีรีขันธ์บ้างผสมกับปาล์มบ้างนะคะในการรถไฟผสมกับปาล์มนะคะการรถไฟผสมกับปาล์มใช้น้ำมันปาล์มกับน้ำมันดีเซลผสมตรงนี้ก็คือ